สวัสดีครับกับวิดีโอนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่ง Thickness นะครับ ซึ่งคำสั่ง Thickness นี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มความหนานะครับ มาดูกันว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องมีชิ้นงานที่เป็นรูปทรงตัน สามมิติก่อนนะครับ หรืออาจจะไม่ตันก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นงานนี้นะครับครูวัด ความหนาของผนังมันได้อยู่ที่ เดี๋ยวนะ วัดความหนาของผนังนะครับ จากนี้มานี่ สิบมิลลิเมตรนะครับ สิบมิลลิเมตร นะสิบมิลลิเมตรทีนี้เราจะไปใช้คำสั่ง Thickness กันนะครับ เราไปที่ insert ครับ Data feature ครับ แล้วก็เลือก Thickness ครับ เราก็จะได้หน้าต่าง Thickness definition ขึ้นมานะครับ ความหนานี้เราสมมติว่าเราใส่สัก สิบ มิลครับ เราใส่สัก สิบ มิลแล้วก็ เราก็ไปเลือก ผิวนะครับ ตรง default thickness face เนี่ย เราจะให้ผิวตรงไหนมัน มันมีความหนานะครับ สมมติว่าคุณจะให้ผิวตรงนี้หนาเพิ่มขึ้น สิบ มิลนะครับเราก็คลิกนะครับ ส่วน alter thickness face เนี่ยก็คือ ผิวอื่นๆ มีไหมที่จะเพิ่มความหนานะครับ ถ้าไม่มีเราก็โอเคไปครับ โอเคไปนะครับ ปึ๊บอ่ะก็จะเห็นว่าความหนาตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เดิมทีมันหนาอยู่ สิบ มิลนะครับ ทีนี้เรามาลองวัดดูครับ มันจะต้องหนา ยี่สิบ มิลนะครับ ตรงนี้จะต้องหนา ยี่สิบ มิลนะครับ สองเส้นนี้จะต้องห่างกัน ยี่สิบ นะ ตามนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคำสั่ง Thickness ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ